สวัสดีครับ อยู่ที่ศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ กลางอำเภอ สนามตลาดคลองถมตรงข้ามปั๊มปตท.ศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ อยู่สุรินทร์คืนที่2แล้วครับผมหลังจากเมื่อคืนอยู่ที่อำเภอสังขละ พี่น้องมาต่อครับมา ตรงกับงานช้างด้วยนะครับแต่ว่างานช้างคอนเสิร์ตเลิกแค่เที่ยงคืนวันนี้แอนอรดีด้วย นะครับไหลมาใจเกินร้อยด้วยครับ พอใจเกินร้อยทั้งสอดแจง พี่น้องอีสานใต้ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับใครที่เข้ามาใครที่อยู่สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ แชร์ให้ผมได้บ่ครับ ตอนนี้พี่น้องมาปูสาดหน้าเวทีแล้วครับ ปลอดภัยปลอดฝนเด้อทุกคน ไม่มีฝนครับพี่น้องไม่ต้องกังวลครับ คิดถึงเพชรพลอยจางแชร์ให้หน่อยผู้ใดเข้ามาแล้วแชร์ให้ผมเนี่ยครับผมขอคนละหนึ่งแชร์ครับ ประชาสัมพันธ์งานซอยกัน ผมก็สิขออนุญาตแต่งตัวไปนำไลฟ์สดไปพร้อม เอิ้นพี่น้องมาหลายๆนะครับสอดแจ้งครับมาตอนนี้ยังทัน ฝนบ่ตกด้วยครับ ปลอดฝนนะครับพี่ ที่นี่ไม่มีฝนครับสุรินทร์ ปลอดฝนครับผม เห็นบ่ครับ วิเชียรพัดพรมบางโบมาครับ มาครับมาออกมา ศีขรภูมิครับผมนั่งอยู่ในห้องแต่งตัวครับผมไม่ได้นั่งอยู่ทั้งนอกครับผม แล้วผมมาอัปเดตสถานการณ์นี่คือหมายความว่าทำการแสดงปกติครับบ่มีฝนครับผมพี่ครับ เฮาบ่ต้องไปเว้าเรื่องฟ้าเรื่องฝนเด้อตอนนี้คือเว้าเรื่องว่าเฮาแสดงปกติแล้วเฮาสิมาหรือสิบ่มาหม่องนั้นหม่องเฮาสิเว้าถึงกัน นะ มากอะขอบพระคุณหลายๆถ้าบ่มากอะกดแชร์ให้ครับผม แชร์3แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับ อยู่ที่ศรีขอรภูมิครับผมอยู่รัตนบุรีโอ้ยอยู่นี่ฝนบ่ตกครับ เห็นเพิ่นถามข่าวเขามาอยู่นะครับแฟนเพลงเพิ่นมาปูสาดเพิ่นก็ว่าแบบ กังวลยันฝนตกก็เลยว่าฝนบ่ตกอยู่ที่สุรินทร์อากาศปลอดโปร่งอยู่นะครับ ไม่ตก แต่ว่าขันค้นสิมาน่ะมันบ่ได้คิดหน้าคิดหลังดอก เลขออกอายุเลยจะบอด37แมนครับแต่ว่าผมบ่ได้ซื้อเลข ช่วงนี้งด สวัสดีพี่ฝนครับ โอ้โหแชร์ให้หน่อยเด้อแชร์ให้หน่อยเด้อครับ โดนน้องเพชรตกครับพี่บอย เลี้ยงช่วยกันครับผม มืออื่นบุรีรัมย์ครับ มือนี้อยู่ศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับ ผมมาประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องว่า ให้พี่น้อง ซอยกันแชร์ซอยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็มายืนยันกับพี่น้องว่าหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงปกติครับ อยู่อำเภอศรีขอรภูมิเอ๊ะหรือว่าผมต้องเอา โทรศัพท์ ออกไปข้างนอกจังสิวะ จังสิบ่ต้องมาเว้าเรื่องว่าฝนตกบ่ฝนบ่ตก เพื่อนๆอุทุมพรออกไปสีขอตั้งแต่6 โมงอ๋อเจอกันเลยครับผม ผมมานั่งอยู่ทั้งที่ก็ได้ ผู้ใดมีขาตั้งโทรศัพท์หัวหน้ายืมแน่ ครับพี่น้องนี่ไงฮะศรีขอรภูมินะครับ ปลอดฝนพร้อมทำการแสดงปกติครับ ทำการแสดงปกตินะครับทุกคนมาเลย พี่น้องมาต้องกังวลเด้อบัตร120ครับพี่ บัตร120 บาทแสดง9 ชั่วโมงครับจาก3 ทุ่มถึงซอดแจ้ง แต่ว่ามื้อนี้เริ่ม2 ทุ่มเลยครับเตยอุ่นเครื่องไปตั้งแต่2 ทุ่ม ฮอดซอดแจ้ง ออกเว้น6 ทุ่มมื้ออื่นกับเข้า8 โมงครับขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ หนาวแล้วรักษาสุขภาพนะครับผม หนาวแล้วรักษาสุขภาพด้วยครับ เสียงหายจะบอด เอาคือหาย คือยากแท้ TikTok พอดีผมไลฟ์ TikTok นำ เอาเสียงหายก็ลงทนตัว อัน จากใจคนอยู่หน้าทางเข้างานมาเลยครับผมมา อันนั้นผมไล่ปุ๊บนี่ ฝนตกจังสั่นจังสี่โลด ฝนตกผมสิไล่เอิ้นคนมาเฮ็ดหยังเนาะผมสิตัวคนมาเฮ็ดหยัง มาโลดมาโลด ไล่มาอีกรอบนึง TikTok บอกไม่มีเสียงเดี๋ยวลองดูไลฟ์ใหม่ครับ ไลฟ์ใหม่แล้วก็แชร์ใหม่นะครับ ปลอดฝนนะครับอยู่ที่ ตลาดนัดคลองถมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ตอนนี้กำลัง sound check ครับผมทดสอบระบบเสียงแล้วก็จะเริ่มทำการแสดง2 ทุ่มนี่แหละครับ2 ทุ่มเราจะเริ่มจวดเลย รีบออกมานะครับแล้วก็มาตอนไหนก็ทันเพราะว่า เล่นถึงเสาเลยครับ สอดแจ้งขอรบกวนพี่น้องศรีขอรภูมินะครับอาจสิหนวกหูเสียงดังคันผู้ใดบอกออกมา ก็สิรู้สึกว่ามันเสียงดังเนาะฉะนั้นต้องออกมาครับ ต้องออกมาจอยหนาเวทีมันจังสิบ่หนวกหู เสียงปกติครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆทั้งสองแอปด้วยนะครับผม ส่องดาวปีนี้บ่มีคิวเลยครับ ขอให้ปังๆนะครับขอบคุณครับอันดับแรกแชร์ก่อน อันดับแรกแชร์ก่อนครับขอบคุณหมวกครับผม โอ้ยโดนๆเถื่อหมวกเขาก็เสือเลย เสือ คุณแอนอดีเพิ่นสรรหามาให้ครับ หนาวแล้วเพราะตอนที่ผมออกบ้านมา 4-5 วันแล้วเนาะคือไม่หนาว นะครับอากาศไม่หนาวผมก็เลยบ่ได้เตรียมเสื้อกันหนาวมา แต่เมื่อวานนี่หนาวเพิ่นก็เลยเพิ่นมาจากขอนแก่นเพิ่นก็เอาซื้อเสื้อมาฝาก FC จากสังขะ พี่ครับมาเด้อวันนี้ตามมาที่ ศรีขอรภูมินะครับพี่ เต็มวงซอดแจ้งครับเริ่มสตาร์ทตั้งแต่2 ทุ่มเลย นะครับสอดแจ้งมื้อนี้ โดนน้องเพชรตกครับพี่บอยเลี้ยงช่วยกันครับ รอแป๊บกำลังไปมาเด้อคุณแทนรังสิต รีบเหยียบมาเลย มาจากไหนครับ มาแต่ใส่ ปลอดฝนครับนี่เห็นบอพี่น้องนะฮะทำการแสดงปกตินะครับ ศรีขอรภูมิครับมายืนยันนอนยันนั่งยัน กับพี่กับน้องมาโลด ห้วยทับทันศรีสะเกษเสียงชัดเจนมากๆแม่สุภรดาแพงแจ่มจากห้วยทับทันมานะครับ ศรีสะเกษกับบ่ไก่นี่ครับอำเภอศรีขอรภูมิเนี่ยก็เป็นต่อเขตห้วยทับทัน แถวนี้ก็สิมีสำโรงทาบห้วยทับทัน ศรีนรงค์ศรีขอรภูมินะครับ อุทุมพรพิสัยกับมาได้เช่นเดียวกันบ่ไก่เดินทางบ่ไก่ ไม่ต้องลังเลเลย โอ้ยจังว่าถามเอียงบุถามไปทั่วทีบ เวทีไม่พังเหรอพะนะ ถามปัญญาอ่อนอีหลีวะ บ่ฟังติว่าเขาเว้าเลี้ยงหยังเดี๋ยวนี้ โอ้บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังอีหลีตัวคนนี่แหม อันดับแรกก่อนสิถามหยังเบิ่งสักก่อนแหน่ฟังไปสักหน่อยสักก่อนอย่าสวดลวดหลาย เขาสิว่าบ่ใส่สมองเห็นว่าก็ได้ หาทางท้องมึงกูกังดาคนบ่เป็นอยู่ ถามทั่วทีบทั่วแดนถามแนวบ่เป็นมงคลนี่กูเย็นนี่กูเหยียบคอเลยเด้อกูสิบอกให้ เราบ่ฟังหน้าฟังหลังฟังเขาไปเว้าไปสักก่อน ฟังเขาเว้าไปจักหน่อยก่อนอย่าเฝ้าสวดลวดอย่ามอหลายปากนั่นนะกูตีแขวจักบาทเด้มัน เอ๊ลูกเต้าผู้ใดล่ะคือผู้เฒ่าคือเด็กน้อย โอ้ย มาไล่สดยืนยันกับพี่น้องเนี่ย ใจเกินร้อย เอาคาราวานชุดใหญ่มา แสดงอยู่อำเภอศรีขอรภูมิครับสนามตลาดคลองถม นะครับตอนนี้กำลังเริ่มทำการแสดงนะครับ ผมอยู่หลังเวทีแล้วครับผมอยู่หลังเวทีแล้ว พร้อมจวดเลย นะครับบรรยากาศดีอากาศ สบายสบาย มีลมเย็นๆ นะครับเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วฝนไม่ตกนะครับไม่มีฝน บอฮะละเทือแบบเฮากำลังจริงจังกับเรื่องนี่อยู่โพโลเพเลมาถามไปทั่วทีบทั่วแดนมันเป็นไตตีแขวยี่หลีเลยหมาสี่แม่มันนี่ กูละสั่ง บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง อยู่โคราชโตกกับเรื่องของโคราชข่อยบ่ได้ถาม ไม่ไงมารีป่องงูเหลี่ยมข่อยเว้าเรื่องว่าตอนนี้ข่อยอยู่ศรีขอรภูมิฝนบ่ตก ข่อยบอกพี่น้องใกล้ไกลนี่มาเบิ่งตอนนี้อยู่ศรีขอรภูมิข่อยบ่ได้ไปเว้าเรื่องโคราช อันนี้ก็ เว้าตามหน้าตามหลังอีกแล้วนี่ก็ได้ โอ้ยจังเป็นหยังผู้เฒ่าเล่นเฟซนี่เนาะ แล้วบ่ฮู้ดำฮู้แดงฮู้ มาอารมณ์เสียงไหนคนถามไปทั่วที่ทั่วเนี่ย ถามนี่ยังก็บ่ปรึกษาสมองเจ้าของคิดก่อนสิถามคนน่ะคิดแหน่เห็นว่าก็ได้ใส่สมองจักหน่อยในเบื้องหน้าเบื้องหลังแหน่ ฟังไปเรื่อยๆเข้ามาเบื้องไล่โซนี่ฟังเขาไปจักหน่อยก่อนแหน่คันสิถามไปทั่วทีบแล้วก็ได้ทางคนถามเป็นตาซังอีหลีเด้พี่น้อง เห็นว่ามีโทรศัพท์ใส่เห็นว่ามีเฟซบุ๊กน้ำมูก็ใส่แบบมีคุณภาพเนี่ยอย่าใส่ แบบ บ่มีคุณภาพหลาย อีหลีได้บางคนผมไปเห็นคอมเมนต์ มันที่บอกขึ้นจังไหนคนถามนี่แหละมึงนี่กูสิขึ้นกับมึงอีกผู้นึงเนี่ย มึงแง่กูศูนย์เด้อ บัดนั้นมันสิตั้งใจไปตัดคลิปเข้าไปได้บัดนี้โอ้ยอารมณ์เสียเป็นศิลปินพูดจาแรง เป็นประเด็นต่อไปอีกซะ ช่วงนี้กูหังเงียบอยู่เด้อกูหังหักแสงอยู่เด้อ อีหลีฮะละคนถามแบบถามแล้วมันโดนจุดเราที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีจังสิแหม บ่ด่ามันสิห้ามได้ที เขาอุตส่าห์เบ้าน้ำดีๆเนี่ยถามตำปลาตำเมี่ยงไป มันบ่ได้เข้าโรงเรียนถึง ไม่กล้าถามอะไรแล้วกลัวโดนด่าเอาก็ถามแบบคือคนปกตินี่แม่ยายแม่ยายยุ้ยกันตาถามแบบเหมือนคนปกติเหมือนคนจิตใจปกตินี่แม้มันถามกันได้ แต่ว่าอย่าถามโพโลเพเล่น้ำบ่อาบถามสวดลวด ปากมอเบ้าไปทั่วทีบทั่วแดนถามแนวบ่เป็นมงคลนี่มันเป็นตาซังอีหลีเด้ ให้ข่อยด่าซะ เปิดโลกอีกโลกนึงของข่อยในมือนี่ คันผู้ใดมาถามข่อยแนวนี่ข่อยต่อหน้าข่อยตีแขวเลยเด้อข่อยไป ฟื้นโรงพักเลยเด้อสิบอกให้ บ่ได้ฟื้นโรงพยาบาลนี่ข่อย พร้อมที่ไปฟื้นโรงพักเลยคันมาเว้าแนวนี้กับข่อยข่อยบอกเลยตีแขวเลยข่อยขอถอนแขวออกเลยวันเถอะ เกิดเป็นคนไทยอย่าย่อมกันวะ ทั้งเป็นคนเว้า ม่วนอยู่นี่ ผู้เฒ่าเรียนเฟซก็สิประมาณบ่เฒ่ากับเฒ่ามีคุณภาพเนี่ยผู้เพิ่นดีมันก็มีอยู่ดอกเห็นว่าก็ได้ เข้ามาในฟังบึงสะก่อนแน่ ใจเย็นๆแน่ฟังไปเรื่อยๆอันหมายถึงว่าคนที่ถามปกติก็คือสามารถถามได้เลยแต่คำถามใดที่มันคือหมู่เจ้า พากันอยู่จังใดเฮือนไทยเฮือนน่ะ คิดสิถามกันว่างใดก็ถามเนี่ยเวทีบ่พังเถียงสิแม่ ไม่อยากนำไปฮอดเฮือนแต่ว่า บ่ด่าขึ้นทันทีสิไปด่าขึ้นย่ามใด มันก็ดองด่าทันทีเด้อเนาะ แม่นบ่สั่นก็สั่นมันก็สิลืมตัว อย่าช็อต feel หลายอย่าช็อต feel หลาย อยู่ศรีขอรภูมิครับ จะมาใช่ไหมครับผมมานะครับ ตอนนี้ใจเกินร้อยอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับอยู่กลางอำเภอเลยเข้ามาถึงตัวอำเภอก็จะเห็นไฟส่องฟ้า นะครับ ก็มาที่หน้าเวทีเลยนะครับ ทำการแสดงปกติครับ บ่ต้องบอกให้ใจเย็นเด้อนี่คือใจเย็นแล้วแต่ว่าบางหันคำถามมันโดนจุดอีหลี คันข่อยเห็นอยู่ต่อหน้ามาถามแนวนี้ข่อยก็ตีปากเลยข่อยบอกให้ แล้วข่อยพร้อม มักพอมักเกิดเป็นคนไทยอย่าสิไปยอมค่ะ มานะครับอยู่ที่ศรีขอรภูมิครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ จริงๆแล้ว แคปชั่นมันมีอยู่นะครับ แคปชั่นมีอยู่ ผมพิมพ์อยู่แล้วว่าอยู่ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถามแบบปัน ปันมาเข้ากับปันมันขึ้น ปันบังแต่มันเลย เห็นบ้านมีเฟซบุ๊กใส่ก็ใส่ให้มันมีคุณภาพเนี่ยอย่าใส่ตามใจอย่าพองไหลอยู่ในสังคมเนี่ยนี่ มานะครับผมอยู่ที่ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับกำลังเริ่มทำการแสดงเดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ โซเลกันไปด้วยนะครับ วันนี้แสดงถึงซอดแจ้งเลยครับ 3 ทุ่มถึงสว่างนะครับ แอนอรดีอยู่งานช้างแต่ว่า เดี๋ยวนางลงเวทีเที่ยงคืนนางก็มาที่นี่ครับ คอนเสิร์ตที่งานช้างก็คือไปดูแอนอรดีก่อนใครอยู่ฝั่งนั้นไปหาแอนอรดีก่อนเลยครับเสร็จแอนอรดีเลิกเที่ยงคืนแล้วก็มาเลย เวลามาเห็นคนอื่นพ่อเขาว่ากลับแล้วก็รับบ่ได้อยู่นะลูกมันเป็นประมาณนั้นแหละครับ ปีก่อนแสดงอยู่ที่อุดร สนุกมากแสดงที่ศรีขอรภูมิวันไหนตอนนี้เลยครับปัจจุบันนี้เลยครับวินาทีนี้เลยผมอยู่ที่ศรีขอรภูมิครับเริ่มแสดง 3 ทุ่มนะครับรีบออกมาเลย <coughs> แอนมาครับ ถามนี่สิมาอยู่แมนบอ PHOO เมื่อใดสิเศร้ารอนี่เด็เขาลองเพลงอยู่นี่เด็ บังเอิญรอ บ่แม่นบังเอิญมันใดเนี่ยบังเอิญรอ มาจากขอนแก่นพุ่นเด้จ้าโอ้เชิญครับผมมาโลด ขึ้นจากโมงวงเริ่มแสดง2 ทุ่มนี่ครับผมแต่ว่าผมก็สิขึ้นช่วง3 ทุ่มครับ ผมจะขึ้นเวทีช่วง3 ทุ่มแล้วก็อยู่จนถึงเช้าเลยครับ เด็กๆยังไม่กลับครับอยู่สุรินทร์อยู่ครับ หนูอยู่หน้าเวทีค่ะโอ้ขอบคุณมากครับผม กำลังแต่งหน้าครับผม เมื่อวานนี่ถือว่าเซอร์ไพรส์เด้แม่แอนเพิ่นพาน้องเพชรน้องพลอยมา พาน้องเพชรน้องพลอยมาเพราะว่าผมบ่รู้มันก็เลยเป็นการเซอร์ไพรส์ คืนนี้งานช้างสุรินทร์คอนเสิร์ตคุณแอนอรดีค่ะครับผมทราบครับใจเกินร้อยอยู่ศรีขอรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันครับห่างกันประมาณ30 กว่ากิโลนี่แหละไปชมไปให้กำลังใจแอนเสร็จแล้วก็ตามมาที่ใจเกินร้อยนะครับ ไป ผมไปเห็นคอมเมนต์ต่างๆย่ำคนแบบมีด่ามาย่ำคนไปวิจารณ์คนผมเงือดอยู่เด้แบบว่าป๊าด คนเฮามันว่าให้กันในปานนี้บ่ผมว่า นี่แหละเนาะมันต่างจิตต่างใจพอมีโซเชียลมันสามารถแสดงออกได้ แบบบ่มีลิมิตบ่มีขีดจำกัดแต่ว่าอย่าลืมนะครับการแบบแสดงออกที่มันไม่มีลิมิตไม่มีขีดจำกัดเราพึงระวังว่าบางครั้งที่เราแสดงออกปุ๊บแล้วมันเกิดความเสียหาย รำคาญใจคนอื่นเนี่ย เรามีความผิด ใครอยากเจอแอนวันนี้เพชรพลอยเจอแน่นอนครับเข้ามาหลังเวทีได้เลย ไม่บางทีอ่ะคำถามบางคำถามผมก็รู้อยู่ว่ามันไม่โอเคแต่เราก็มองผ่านได้เนาะแต่ว่าบางคำถามมันมาสะกิดเนาะเฮาก็บ่แม่น พระพุทธเจ้าที่ปล่อยวางได้แม่นบ่ ทุกอย่างปานนั้นมันบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจเฮาเฮาก็มีความรู้สึกเฮาเป็นศิลปินเด้เฮาบ่แม่นพระพุทธเจ้า เฮาบ่แม่นพระอรหันต์เด้ครับ สีเสียวเอามาใส่เข้ามาแล้วบางคนเนี่ยชอบเอาตรรกะที่แบบแคบไปนะแบบว่าศิลปินตอบโต้แรง ศิลปิน เขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่สิตอบโต้ คันไปว่าให้เขาก่อนนะครับ คันอยู่ดีๆ เขาเฮ็ดให้บ่ดี เขาไปว่าให้คนก่อนนี่ ด่าเขาโลด เหยียบเขาโลด แต่ไปว่าให้เขาแล้ว ก่อนอื่นน่ะ ที่เบิ่งเขาแฮงหรือเขาตอบโต้สิ่งใดน่ะ เฮาต้องเบิ่งเส้นทางก่อนว่าเป็นหยังเขาจั่งออกมาแอคชั่นแบบนั้น บ่แม่นว่าสิบางเทื่อสิมามองว่าศิลปินแล้วต้องยอมประชาชน ให้ประชาชนว่าให้ได้ทุกอย่าง มันก็บ่แม่นศิลปินเด้ บ่แม่นพระอรหันต์เด้ มันคนละอย่างกันเด้ครับ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ผมอยากเป็นหมอผีพุ้นล่ะ ผมอยากเสกซุมบ่มีความคิด ให้เขาเจ้ามีความคิด ผมอยากไปเรียนมนต์คาถาแหม มนต์คาถา มนต์คาถามาเสก มาเสกให้โลกสงบสุข ขออนุญาตแต่งหน้าไปนำเด้อครับ มันสิบ่ทัน ผมก็ไลฟ์ ผมก็อยากประชาสัมพันธ์นี่ล่ะ ว่ามายืนยันกับพี่น้องว่าเฮาพร้อมทำการแสดงอยู่ศีขรภูมินะครับ วงใหญ่ 300 ชีวิตครับ หมอลำใจเกินร้อย เต็มวงเต็มโชว์เต็มรูปแบบ 3 ทุ่มฮอดสอดแจ้ง มันถามกันได้ครับ ถามแบบปกติ เราอย่าสรรหาคำไหนที่มาให้อีกคนอื่นรู้สึกว่ามันไม่ดีต่อใจ เฮาต้องสร้างสรรค์เด้ เฮาเป็นปัญญาชน เฮาคือผู้อยู่ในยุคที่มีอารยะเด้ คันเฮาบ่ฮู้จักความ เขาสิถามหาฮอดพ่อฮอดแม่พุ้นเด้ เขาสิว่าพ่อแม่บ่บอกบ่สอนเด้ หรือเขาสิว่าลูกหลานบ่เตือนบ่บอกกันติ เขาสิว่าให้เฮาเด้ครับ เฮาอย่าให้คนไปลบหลู่ดูหมิ่นฮอดบรรพบุรุษเฮาเด้อ คันมันอยู่กับการประพฤติตนเฮาเด้ครับ ห่างเทื่อ เฮาอย่าไวปากเสียศีล ไวตีนตกต้นไม้ เสกแมวน่ะเข้าท้องมัน ผมอยากมีคาถาเสก เสกควายธนูเข้าท้อง ซุมที่มักไปปั่นป่วนเฮ็ดให้คนผิดกัน มันอันนั้นอีหลีเด้ โอ้ ผมแบบ เป็นตาย้านนะ บางเทื่อก็ได้ บ่ต้องย้านผีหลอกดอกพี่น้อง ย้านคนนำกันเองเนี่ย มาเด้อ ศีขรภูมิครับ มื้อนี้บ่เขียนป้ายเด้ บ่อยากสร้างตำนานแบบนั้น เมื่อคืนมุมกล้องดีมากลูกบ้านฮิวใจสุดขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่สนับสนุนในกลุ่ม EP ที่5ในคืนที่ผ่านมานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความสุขไปไม่มากก็น้อยแล้วเราก็ไปต่อ EP ที่6นะครับ พี่ปามึงขึ้นพี่ปานอกบ่ คือบ่อยู่สอดแจ้งไปนอนใส่มือเศร้า คือบ่เฝ้าหน้าเวทีสอดแจ้ง หลังเวทีมีหม่องนอนอยู่บ่ บอยแนนนักร้องได้แฟนบอยแนนนักร้องได้แฟนยังครับ แฟนเราก็เหลิมเด เหลิมเดเขาขอเขาหมั่นกันแล้วเขาใส่ชีวิตน้ำกันแล้วน้องแนนน่ะ เขาก็เป็นคู่ที่น่ารักคู่ที่เก่งช่วยกัน ตั้งแต่ก่อนโควิดผมนี้แน่นกับเหลิมอ่ะเหลิมก็เป็นคนดีแนนก็เป็นคนเก่ง เสกหนังกล้วยก็ทอง ผมบ่สามารถ ให้เฮานี่เด้อ เสียงสยายอรพินเนี่ยกวนผมอยู่ ไออีกเฟซหนึ่งผมอะครับเฟซชื่อผู้กันปุริสายอะ อรพิน คือเฟซนั้นไม่ค่อยได้เล่นเนาะคืออื่นๆทั้งเพจทั้งทุกช่องทางของผมผมบล็อกแกไว้หมดเลยนะแต่ผมลืมว่าเฟซนั้นนางก็ไปรู้อีกว่าผม ว่ามันเป็นเฟซผมนางก็ส่งข้อความไปต่อว่าผมเลยเสย มือขึ้นสอดแจงขากลับนอนขังสาราขังทางขับควรสิมาถึงบุรีรัมย์อุ้ยมือนี้มาต่อครับพี่ มาครับเที่ยวเมืองไทย ไป กับสองล้อมาครับวันนี้อยู่ที่ศรีขอรภูมินะครับตอนนี้เลยกำลังจะเริ่ม เตะโชว์เต็มรูปแบบ3 ทุ่มแต่ว่าจะเริ่มสตาร์ทแบบอุ่นเครื่องก่อน แฟนคลับบอยแอนขอบพระคุณครับ เฮาเว้า เฮ้ยผมอยาก เว้าม่วนๆเว้านำกันดีๆม่วนๆแหมพี่น้อง เฮาก็บ่แม่นผู้หลากมากดีมาแต่ไสดอกก็บ่ได้เป็นปื้นเพที่คนเว้าม่วนอิหยังมากมายก็เว้าภาษาบ้านๆแต่ว่าบางเทื่อ การได้ยินได้เห็นอิหยังที่มันรู้สึกว่า มันบ่ดีต่อใจมันก็มีความรู้สึกเนาะทุกคนคงเป็นเหมือนกันนั่นแหละ น้องเพชรกับน้องพลอยเป็นคนน่ารักมากครับผม3 คืน 3 วันแล้วมาต่อพี่ ไอ้บอยพยัคฆ์เจอกันอีกรอบเด้ออยู่ปทุมราชรอครับขอบพระคุณมากครับเจอกันพยัคฆ์วันที่19นะครับ พยัคฆภูมิพิสัยวันที่19 23อรดีมาบอไปครับผมอรดีไปน้ำผมทุกงานเลยครับ อาร์ตอัธชัยมาครับมาทุกคนครับทุกคนครบทุกชีวิตเลยครับผม ทุกชีวิตทุกคนทุกท่านไม่ต้องสงสัย ไม่ถามก็ได้ครับคำถามนี้เพราะมาทุกคนครับ ขอบคุณครับ พรุ่งนี้นนงิ้วแมนครับพรุ่งนี้นนงิ้วบุรีรัมย์ อยากไปดูมากค่ะแต่ไม่มีคนพาไปโอ้ยมาผู้เดียวก็ได้ครับผม บ่ต้องไปคือต่อผู้อื่น ให้มันยาก กลุ่มปิดซื้อที่ไหนซื้อที่เพจซื้อตัวออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยครับ กลุ่มปิดก็ EP 6นี้ก็คือน่าจะวันที่21ใช่ไหม21ใช่ไหมครับ21มีแอนด้วยอยู่ยโสธรนะครับตลาดเลิงนกทา เพื่อลงเลิงนกทา บ้าน อย่างของอำเภอลงนกทาบ้านคุณแพ้วพราวแสงทอง แต่ว่า